สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับแล้ววันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นกับต้นไมยราบนะครับต้นไมยราบพูดมาอย่างนี้ผมเชื่อว่ามีทั้งคนที่รู้จักและไม่รู้จักนะครับคนที่รู้จักแล้วก็น่าจะรู้นะครับว่ามันพิเศษยังไงนะครับส่วนคนที่ไม่รู้จักนะครับถ้าพูดง่ายก็คือไอ้ต้นไม้ที่ว่าเราไปจิ้มแล้วมันจะหุบนั่นแหละครับ พูดอย่างนี้พอจะนึกออกใช่ไหมครับผมเชื่อเหลือเกินว่าน่าจะมีคนที่ไม่เคยเห็นต้นมันนะครับว่าเป็นยังไงเดี๋ยวนี้ครับผมจะมาเล่นกับต้นไมยราบให้ดูนะครับพอดีว่าวันนี้ผมมาเดินที่หน้าบ้านแล้วผมเห็นต้นไมยราบขึ้นค่อนข้างเยอะครับมีเต็มไปหมดเลยแล้วผมก็นึกหนุกอยากเล่นขึ้นมา แต่ทีนี้ครับเล่นเฉยๆมันก็ไม่ใช่ผมเพื่อนซี้ตัวแสบเลยครับผมต้องพิสูจน์ครับเพราะผมคือเพื่อนซี้ตัวแสบผมต้องพิสูจน์ครับวันนี้นะครับผมจะมาพิสูจน์ว่าถ้าเราแตะต้นไมยราบจนมันหุบแล้วเนี่ยมันจะใช้เวลากี่นาทีนะครับมันถึงจะกลับออกมาบานเหมือนเดิมนะครับว้าน่าสนใจใช่ไหมล่ะก่อนอื่นเราไปดูหน้าตาของต้นไมยราบก่อนดีกว่านะครับเพราะผมเชื่อว่ามีบางคนที่ไม่เคยเห็นและไม่รู้จักนะครับมาเรามาดูกันก่อนดีกว่าครับเดี๋ยวผมหยิบให้ดูนะครับ และเนี่ยครับก็คือหน้าตาของต้นไมยราบนะครับคือต้นไมยราบเนี่ยมันจะขึ้นคล้ายๆวัชพืชนะครับขึ้นแบบเตี้ยๆแล้วก็แผ่ไปที่ดินนะครับคือตอนนี้ที่บ้านผมเนี่ยมันมีขึ้นมาเยอะมากเลยนะครับเนี่ยครับตรงนี้มีกอหนึ่งครับนี่มีตรงนี้อีกกอหนึ่งเนี่ย นี่ครับต้นหนึ่งครับ นี่อีกต้นครับ นี่ครับ เนี่ยครับดูเห็นไหมครับนี่ นะครับโดนแล้วหุบ นี่นะครับปึ๊บปึ๊บ หุบเลยครับนี่หุบ นี่ เห็นไหมครับ เยอะแยะเลยโหเนี่ยเต็มเลยครับบ้านผม นะครับนี่ เดี๋ยวผมจะลองสัมผัสมันดูนะครับเดี๋ยวให้ดูอันหนึ่งก็ได้นี่อันนี้นะครับดูนะครับผมสัมผัสปุ๊บ เห็นไหมครับหุบเลยครับ อันนี้ก็เริ่มหุบตามเห็นไหมครับ ทีนี้เรามาลองจับเวลากันดูนะครับว่าถ้าผมแตะไปเนี่ยมันจะใช้เวลากี่นาทีมันถึงจะบานขึ้นมาใหม่นะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมแตะให้หุบก่อนหมดเลยแล้วกันอันนี้จึ๊ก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  เรียบร้อยหุบหมดแล้วเนี่ยเห็นไหมครับนี่ ดูครับเวลา นี่นาฬิกาดูไปพร้อมกันเลยแล้วกันนะครับ โอเคเรามาดูกันว่ามันใช้เวลากี่นาทีนะครับมันถึงจะบานขึ้นมาใหม่เหมือนเดิมนะครับ ไปทิ้งไว้เลย ตอนนี้ผ่านไปแล้วประมาณ7นาทีนะครับเนี่ยดูอันนี้เริ่มบานอันนี้เริ่มบานนะครับแต่ส่วนนี้ยังไม่ค่อยบานนะครับเดี๋ยวผมจะรอจนมันบานทั้งหมดดูเลยแล้วกันนะครับแล้วดูว่าใช้เวลาเท่าไหร่นะครับตอนนี้ผ่านไป7แล้วนะครับโอเคเดี๋ยวดูต่อไปเลยครับ โอเค นี่นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 10 นาทีนะครับ ผมมองด้วยตาก็เกือบจะ 100% แล้วนะครับ เดี๋ยวผมซูมมาดูใกล้ๆ นี่เห็นไหมครับ บานออกมาหมดแล้วครับ จะมีแค่ส่วนตรงนี้นิดนึงนะครับ ที่มันไม่บาน แต่ตรงอื่นนี่คือกลับมาบานเหมือนเดิม 100% แล้วนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ 10 นาทีนะครับ ที่ดอกไมยราบเนี่ยมันจะบานขึ้นมาใหม่นะครับ โอ้โห นั่นแหละครับ แตะโดนต้นไมยราบทีหนึ่งมันต้องใช้เวลาประมาณ 10 นาทีนะครับ มันถึงจะบาน พอบานแล้วเราก็แตะอีกเหมือนเดิมนั่นแหละครับ ก็คือเอาไว้เล่นสนุกสนุกกันนะครับ และเหตุผลที่ต้นไมยราบเนี่ยเวลาเราไปแตะโดนมันจะหุบนะครับ เพราะว่ามันเป็นต้นไม้ที่ไวต่อสิ่งเร้ามากนะครับ ไม่ใช่แค่มือเราแตะครับ อาจจะเป็นแมลงหรือลมแรงๆพัดหรืออะไรสั่นสะเทือน มันก็หุบเหมือนกันหมดนะครับคือคนสมัยก่อนเนี่ยเขาก็คิดว่าต้นไมยราบเนี่ยมันก็เป็นแค่วัชพืชทั่วไปอะครับ ขึ้นมาให้รกเกะกะ แต่ณสมัยนี้นะครับมันได้รับการวิจัยแล้วว่ามันมีสรรพคุณเยอะแยะมากมายนะครับ ผมอธิบายตรงนี้มันคงไม่หมดนะครับ มันเอาไปต้มเอาไปปลูกโอ้โหทำได้หลายอย่างเลยนะครับ ยังไงก็ลองไปหาข้อมูลกันดูนะครับ ต้นไมยราบมันมีประโยชน์มากจริงๆนะครับ มันไม่ใช่แค่วัชพืชอีกต่อไปแล้วครับ ยังไงถ้าเพื่อนๆเจอต้นไมยราบที่ไหนก็ไปลองแตะๆเล่นกันได้นะครับ นี่ผมต้องยอมรับตรงๆเลยนะครับ ว่าผมลืมตาดูโลกมา 26 ปีแล้ว ผมยังไม่เคยเห็นต้นมันจริงๆเลยนะครับ คือผมเคยเรียนในสมัยเด็กนะครับ ว่ามันมีต้นไม้ที่ว่าแตะแล้วมันหุบนะครับ แต่ผมไม่เคยเห็นจริงๆเลยนะครับ จนวันนี้ครับมันมาขึ้นหน้าบ้านผมนี่เองครับ โอ้โห ไม่น่าเชื่อจริงๆ และผมก็ได้เห็นมันของจริงๆแล้วครับ สุดยอดจริงๆ แล้วก็เช่นเคยครับ ถ้าเพื่อนๆมีเรื่องอะไรที่อยากจะให้ผมมาทำคลิปพิสูจน์แบบนี้อีก ก็คอมเมนต์บอกผมมาได้ที่ใต้วิดีโอนี้เลยนะครับ ผมจะคัดเลือกเรื่องที่น่าสนใจจริงๆ แล้วก็มาทำคลิปพิสูจน์แบบนี้ให้เพื่อนๆดูกันอีกอย่างแน่นอนครับผม และอย่าลืมกด Subscribe ที่ช่อง YouTube Channel 55 Infinity เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดความสนุกและสาระแบบไร้ขีดจำกัดไปกับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับ จงจำเอาไว้นะครับ สิ่งที่รู้จากปากคนอื่น ไม่เจ๋งต้องเห็นด้วยตาตัวเองหรอกครับ สวัสดีครับ